โอเคก็กล่าวกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ สามสิบหก ของ DOM Studio นั่นเองนะครับผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นจากหน้าปกเลยว่า อัปเกรด Titan Drillman มาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันยังไง และจะเกิดการต่อสู้ขึ้นไหม เพราะนั้นไปรับชมกันเลยครับผมบาย คลิปนี้ยาวสี่นาทีมา เปิดมาครับ อ่า เป็นดิวเนาะ เป็นไอ้นั่นดิวหรือเปล่า หรือยังไง เพราะว่าจากที่ อ่า จากที่ดอมได้บอกมาเนี่ย เออไททันดิวก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าดำอยู่ใต้ดินของฝั่ง Skibidi เพราะว่าเขาแบบไม่อยากสู้อะไรประมาณนี้ อ่าไททันทีวีมาที่ฐานครับ พร้อมกับเจ้า scientist อ่านี่ไงฐาน phase ศูนย์นะ ไอ phase หนึ่ง phase หนึ่ง มา สู้ครับ ทำไมเหมือนเจ้า scientist มันตาเหลืองๆวะ เพราะอะไรเอ่ย มาทางด้านของอีกอ่าฝั่งหนึ่งครับผม แล้วฝั่งที่เป็นตัวละครหลักครับ ที่จะมาช่วยนั่นเอง อ่ะ เราได้เป็นพี่คิริโตะนะครับผม นี่สับไปปึ๊บ เพื่อจะมาช่วย อ่า ดิววูแมน นะ นี่ครบแก๊งครับ ครบแก๊ง What the fuck ไปครับ รออะไร The Assassin ฟืบ โอเค รอดไปได้ครับ มันจะพังประตูเข้ามาไหมเนี่ย อ่า ที วี Woman ก็เลยเจาะเลยแล้วกัน ตุ้มระเบิด นะครับ เราต้องตามหาตัวดิววูแมนนะ เฮ้ย อุ้ยตัวโคตรใหญ่เลย mutant ตัวนี้ อ๋อ ไอ mutant ที่ถูกฟื้นคืนชีพครับ อือหือ ตามไปเลเซอร์ นี่ดิว Assassin โคตรผิวโคตรจ่าแบบโคตรเวอร์โคตรจ่าอะไรไม่เข้าใจผมพูดคำว่าอะไรเนี่ย นี่สับไปปึ๊บ อืม กันไว้ เฮ้ย โอ้โห ดิว Assassin โคตรโหดครับ นี่ Camera Woman ปืนพลาสมา ผมอาจจะมีการเรียกชื่อตัวละครผิดนะ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ มันหลายตัวมากเลยนะ เฮ้ย เอาแล้วพี่คิโตะ พี่คิโตะ โอ้ มันคลั่งครับ มันคลั่ง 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 อ๋อ มันตาบอดนะ เฮ้ย Frog Woman ครับ ที วี Woman ดีใจใหญ่ <coughs> เอาไม้ดูดซ่วมคืนมานะ แล้วก็ผลักลงไป โอ้โห เป็นเหวลึกเลยนะ คามาราวูแมนก็ชูสองนิ้วสเต็ปเดิมครับ เขาไม่ชูนิ้วเดียวนะ เขาต้องชูสองนิ้ว นี่ทีวีวูแมนก็เผาระบบนะ เพื่อจะได้เข้าไป โอ้โห แล้วใครอีกวะนั่นน่ะ อ๋อ ไอ้นี่ครับ เอาแล้ว ลูกน้องมันก็มีตัวใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะ นั่นไงครับดิวแมน เอาแล้วครับ จะเอายังไง อ๋อ ส่งรหัสไปเหรอ
This place shall be your grave.
อ๋อ ไม่ใช่ แล้วก็มีไอบิลลี่ด้วยครับ เชดโคตร โคตรตึง โคตรเท่อะ อ๋อ นึกว่าจบ อย่าเพิ่งจบ กำลังนัวเลย กำลังมันมันเลยอ่ะ เอ้ย มาแล้วครับ อ๋อ ส่งสัญญาณให้ไททันดิวครับ นี่นะ อ๋อ ที่เราเห็นไททันดิว เพราะว่าดิวไม่ส่งสัญญาณ โอเค ตอนต่อไป เป็นการเอาเหล่าดิวแมนคืนมา แล้วแม่งโคตรดุเดือด โคตรสุดยอด ตอนนี้มันมากครับผม โอ้โห นะ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็เอาให้ในเรื่องคร่าวในตอนนี้เป็นเกี่ยวกับการบุกมาหา Skibidi Toilet เนาะ ตอนต้นเนี่ยเราจะเห็นในด้านดิวแมนเนี่ยขุดอยู่เนาะนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เอ่อ พี่ไททันทีวีแมนของเราเนี่ยก็จะมาที่ฐาน Skibidi แล้วก็พร้อมสู้กับเจ้าแซนทิสทอยเลต นะครับ ส่วนฝ่ายหลักเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เขากำลังจะสู้กับพวก Skibidi อยู่นะ นี่เลยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะปราบตัวนี้ได้อย่างง่ายๆเนาะ แต่เขาจะไปเจอไอ้ Skibidi ตัวใหญ่นะ แล้วก็หนีเข้ามาในห้องนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมาเจอเจ้า mutant ที่ถูกฟื้นคืนชีพเนาะ ซึ่งไอ้นี่แม่งก็โคตรโหดเลย ใช้เวลาสู้กันอยู่นานครับ จนกระทั่ง เอ่อ Clock Woman ต้องมาช่วยเลยนะ นะครับ แล้วมันก็โดนผลักตกเหวไป หลังนั้นก็จะเปิดเข้ามาในห้องห้องหนึ่งนะครับ ก็จะมีบิลลี่ แล้วก็ไอตัวหน้าไอตัวฟ้านะ แล้วก็ พวก mutant ที่ถูกฟื้นคืนชีพมา ปกเอ่อพยายามแบบ ไม่ไม่ใช้คำว่าปกป้องนี่ กักขังดิวแมนไว้อยู่นะครับ ไม่ให้ใครมาช่วย เออ ดิวแมน ที่เห็นพวก เอ่อ เอ่อ พวกตัวละครหลังเนี่ยมาช่วยนะ ดิวแอสซินเลยพยักหน้าไปหนึ่งที และดิวแมนก็เลยส่งสัญญาณให้ไททันดิวแมน นะ ครับ
This place shall be your grave.
นี่เลย ซึ่งฉากนี้ตอนต่อไปน่าจะโคตรมันแน่นอนนะ และนะครับจะตัดมาที่ไททันดิวแมนที่ได้รับรับสัญญาณนะ เขาเลยขุดจากดินขึ้นมา เราจะได้ยินเสียงตืดตืดตืดอยู่นะ นี่ แล้วเขาก็คำรามไปหนึ่งทีเลยนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่สามสิบหกนะครับ ของ DOM Studio สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยสำหรับตอนที่สามสิบเจ็ดจะเป็นยังไง ไปรับชมกันใน อี พี หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ